ผมรุ่งแสงตะวัน ส.พาราครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
เอ่อยี่สิบเอ็ดวันครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ส.พารา
ก็อยู่ที่บุรีรัมย์ที่เดิมเลยแล้วมีใครไปช่วยเป็นคู่ซ้อมตอนนี้
บุรีรัมย์ครับ ครับผม มีน้องแล้วก็มีเทรนเนอร์
อืมก็พวกในค่ายเยอะเนาะตอนนี้เราอายุ
ครับผม สามสิบเอ็ดครับ
สูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสามครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
ร้อยหกสิบเจ็ดครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
เอ่อครบเครื่องครับ
วันนี้ต้องเจอคู่ปรับเก่าแล้วมงคลเดชเล็ก
ครับผม
วันนั้นเป็นไง
แพ้ครับ
อืมไปแพ้แบบไหนเบียดกันหรือว่าขาด
มวยเบียดกันกับมวยคะแนนคะแนนทุกยก
อืม อ๋อให้คะแนนแบบเป็นยกมันไม่เหมือนกับห้ายกอย่างนี้เนาะ
ครับผม ครับผม
คิดว่าวันนี้เราคืนเขาได้ไหม
ได้ครับ
มั่นใจเลยเขามวยสไตล์
มั่นใจครับ เขาฝีมือเหลี่ยมดีครับ
อ่าวันนี้ต้องมาเจอกันใหม่นะ
ครับผม
วันนั้นต่อยเวทร้อยสาม
สามแปดสามเจ็ดสามแปดนี่แหละ
สามแปด อืมวันนี้ต่อยสามแปดเนาะ
ครับผม
แล้วล่าสุดเราไปต่อยไหนไว้
ต่อย
ไป
เพชรบัญชาครับเกาะสมุย
ที่ เป็นไงบ้างวันนั้น
ชนะคะแนนกอไผ่
เวทเท่าไหร่ร้อย
เออ ปล่อยๆครับร้อยสี่แปด
อ๋อปล่อยไปอ๋อปล่อยไปต่อย
ร้อยสี่แปดปอนด์ ครับ
วันนี้เลยกลับมาที่ราชดำเนินนี่
ครับ
แล้ววันนี้มาล้างคิดว่าล้างตาได้ไหมวันนี้
ได้ครับ
มั่นใจเลย
มั่นใจ
เมื่อเช้ามาไปนะวันนี้เกินหรือขาด
พอดีครับ
มาพอดีผ่านเรียบร้อยแล้วร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ครับผม เออเกินร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรงนะวันนี้ก็พร้อมเอาชนะคืน
ครับผม ครับผม
คุมมากี่กิโล
ห้าโลครับ
ประมาณต่อยมวยไทยมาของเราหลัก
ร้อยบวกครับ
ร้อยบวก คนจังหวัด
บุรีรัมย์ครับ
เอาฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ก็แฟนมวยชาวบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษช่วยเชียร์ผมด้วยครับวันนี้เต็มที่ครับผม
วันนี้ อ่าคู่เอกช่องห้านะอ่าขอให้โชคดีไปครับ
ครับผม
โอเค